นี่คืออาการ น้ำยาซึมจะเป็นน้ำแข็ง น้ำยามี ไม่เต็มระบบ สังเกตดูตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งอันเนื่องจากข้อต่อยูเบน เสื่อม เปิดใช้งานก็คือ ใช้งานได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ก็เรียบร้อย
ก็เรียบร้อยเนาะ
ใช่
น้ำแข็งก็จะเกาะอยู่ด้านหน้าเต็มไปหมดเลยนะ
ต้องสลับพัดลม
ตอนแรกพี่ก็ยังหวั่นๆอยู่ว่าเพราะพี่สังเกตดูว่าลมบนมันไม่เย็น มันเหมือนกับน้ำยามันไม่เต็มคอย แต่ก็ยังหวั่นๆอยู่คิดว่ามันน่าจะอาการของการที่มันเป็นน้ำแข็งเนี่ย มันมีอยู่สองสาเหตุคือแผงรังผึ้งคอยเย็น มันตัน มันระบายไม่ออกไง ใช่ แต่อาการที่แผงรังผึ้งคอยเย็นตันแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นน้ำแข็งอย่างนี้ เนื่องด้วยแอร์เคลื่อนที่เนี่ยต้องบอกเลยเนี่ยมันไม่มีหัวชาร์จน้ำยาเหมือน แอร์บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าปริมาณน้ำยามันมีเท่าไหร่
มีเท่าไหร่หมดหรือยัง
ปกติแล้วเนี่ยน้ำยาจะไม่มีวันต้องเติม มันจะเหมือนกับตู้เย็นก็คือวิ่งหมุนเวียนอยู่ในระบบ แต่ณตอนนี้เนี่ย เห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งเนี่ยเพราะว่าน้ำยามันมีในระบบมันน้อย อย่างเช่น น้ำยามันต้องมี150 ปอนด์ แต่มัน drop ลงเหลือสักประมาณสัก80 ปอนด์อ่ะ มันก็จะส่งผลให้ เป็นน้ำแข็ง แต่ถ้าเกิดว่าน้ำยามันลดน้อยลงไปกว่านั้นอีกอ่ะ มันจะไม่เป็นสภาวะน้ำแข็งละ มันจะไม่เย็นเลย
ใช่
มันจะมีอยู่สองอย่าง ถ้าเป็นน้ำแข็งด้านหน้าเนี่ยยัง แต่โอกาสที่แอร์เคลื่อนที่จะเป็นน้ำแข็งเนี่ย ตันน่ะน้อยยังไม่เคยเจอ
ให้ผมเป็นแรก
คราวนี้เนี่ย ซึมในลักษณะเนี้ย ก็บอกเลยว่า มันเชื่อไม่ได้ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าตรงไหน
เพราะมันถี่ขนาด
มันถี่ยิบไง คือวิธีการแก้เนี่ยก็คือจะต้องใส่หัวชาร์จน้ำยาแล้วก็ แว็กทำระบบใหม่ แล้วก็ เติมน้ำยาเข้าไปใหม่แล้วก็พอ1 ปีปุ๊บ น้องก็ต้องหา
ช่างตอนแรก
ช่างแถวแถว บ้านน้องอ่ะช่างที่ฝั่งธนอ่ะ ช่างตู้เย็นอ่ะ ให้เขาอัดน้ำยาเข้าไป จนมันไม่ไหวแล้วอ่ะจนมันแบบว่าจนมันจากได้สัก1 ปี จากตรงนั้นอ่ะปุ๊บน่ะ
มัน6 เดือน
อ้าวไม่ได้แล้ว มันสัก2 เดือนต้องเติมแล้วคราวนี้ต้องซื้อใหม่แล้วล่ะ เปลี่ยนแผงรังผึ้งมันไม่คุ้มหรอก
ใช่
เพราะราคาแอร์เคลื่อนที่มันราคาไม่
แค่ 8-9 พัน
8-9 พันใช่ไหม เปลี่ยนแผงรังผึ้งมันไม่คุ้มหรอกเนี่ยมันชัดเจนแล้วเนี่ย คราวนี้เนี่ยถ้าพี่ใส่หัวชาร์จเข้าไปปุ๊บอัดน้ำยาเข้าไปเต็มปริมาณของมันปุ๊บเนี่ยมันจะหายไปน้ำแข็งอ่ะ เนี่ยน้ำยาไม่เต็ม พี่ดูแล้วล่ะข้างล่างช่วงล่างเนี่ยมันช้ำหมดเลย มีหน้าสงสัยอยู่ว่าจับปุ๊บทำไมมันเป็นน้ำมันเนี่ย มันเป็นน้ำมัน แต่ถ้าเกิดว่ามันสังเกตดูตรงนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้ามันรั่วหมดเลยนะ แล้วมันซึมตรงนี้นะ ปริมาณเยอะนะ พี่ไม่ซ่อมให้หรอก แต่พี่ดูแล้วว่ามันท่าทางว่ามันค่อยๆซึมอ่ะซึมแบบทีละน้อยทีละน้อย
อย่างนี้ก็วิธีแก้คืออัดน้ำยาเข้าใหม่
วิธีแก้คือเปิดระบบ ก็เจาะเปิดระบบ แล้วก็ทำระบบแล้วก็แว็กระบบเติมน้ำยาเข้าไป ตอนนี้เท่ากับว่าน้ำยาก็มีอยู่แต่ว่าเท่ากับว่าน้ำยาเราเนี่ยต้องทิ้งหมดเลย
เราต้องอัดเข้าไปใหม่
ใช่เราต้องเริ่มต้นใหม่อะ เราต้องทิ้งเลยทิ้งน้ำยาเลยเพราะว่ามันเปิดระบบปุ๊บมันก็ต้องเสียน้ำยาเลย คือพูดง่ายๆคือไม่ถ้าไม่ซ่อมก็รอถ้าไม่ซ่อมก็รอวันพังคือยังไงก็
มันก็พังอยู่แล้ว
พังอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนี้พี่ผมว่าไม่ต้องซ่อมดีกว่า
ฮะ
ไม่ต้องซ่อมดีกว่าว่า มันซ่อมโอกาสมันพังมันมีสูงอยู่แล้วอะว่า
โอกาสอย่างนี้ก็คือ1 ปีอ่ะ
อืม
1 ปีอ่ะน้อง1 ปีอ่ะน้องต้อง อาจต้องเติมน้ำยาเข้าไป
ใช่แล้วก็คือแล้วเร็วแล้วหลังจากนั้นถ้ามันไม่ใช่1 ปีมัน2 เดือนทีอย่างเงี้ย3 เดือนทีอย่างเงี้ย
อันนั้นตอบไม่ได้เลย
ใช่อย่างผมบอกมัน
อันนั้นตอบไม่ได้อันนี้วิเคราะห์ในมุมมองของพี่นะ
ครับ
ว่าถ้ามันซึมลักษณะเนี้ย มันซึมน้อยมากอ่ะมันค่อยๆซึมมันค่อยๆค่อยๆออกอ่ะ
มันไม่ได้ซึมแบบ
ใช่
ไหลเลยอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบว่าเอาใช้งาน น้องเอาใช้งานได้สักปีนึงโอเคพ้นปีนึงแล้วค่อยว่ากันใหม่โอเค ทำระบบ อัดน้ำยาเข้าไป เพราะดูจากซึมในลักษณะอะไรอย่างนี้เนี่ยซึมน้อย ค่อยๆซึมแบบทีละนิด แบบซึมน้อยมาก
เราจะมานั่งหาวิธีการเชื่อมมันก็ยากอยู่เพราะ มันขดเยอะเหลือเกิน